เย้โอ้โหนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรามาสนุกสนานกันนะคะที่ตลาดนัดราชพฤกษ์นั่นเองนะคะต้องบอกว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะคุณแม่ค่ะร้านไหนใช้ทิพรสเดินมาได้เลยนะเดินมาพร้อมกับขวดทิพรสได้เลยวันนี้เรามีของมาแจกให้นะคะต้องบอกว่านอกจากวันนี้มีของมาแจกให้แล้วนะเรายังมีเมนูผัดนะคะมาทำให้ทุกท่านได้ชิมกันด้วยค่ะเพราะว่าทิพรสของเรานะคะต้องบอกว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากๆเลยทุกท่านค่ะเดี๋ยวเรามาขออนุญาตแนะนำกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้ทิพรสค่ะมีอะไรมาแนะนำกันบ้างนะจ๊ะอ่ะขวดแรกเลยค่ะตัวนี้คิดว่าคุณหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะตัวนี้เป็นน้ำปลาทิพรสนะคะฝาสีขาวแบบนี้เลยนะคะบ้านไหนใช้กันอยู่แล้วนะคะต้องบอกว่าอยู่คู่ครัวไทยมายาวนานมากๆเลยนะคะคุณคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ค่ะสามารถใช้ได้ปรุงอาหารได้กับทุกเมนูเลยค่ะอร่อยกลมกล่อมนะคะต้องน้ำปลาตาทิพรสนะคะฝาสีขาวแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ถัดมาจะมีนะคะอีกหนึ่งขวดค่ะนะคะคุณลูกค้าจะเป็นตัวฝาสีชมพูแบบนี้หลายๆท่านนะคะอาจจะใช้อยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้มีความเข้มข้นอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยนะคะใช้ได้กับหลากหลายเมนูเช่นเดียวกันค่ะร้านไหนใช้กันอยู่นะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าเดินมาที่บูธกิจกรรมของเราพร้อมกับทิพรสเนี่ยเรามีของแจกให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าเนาะนะคะพี่ๆท่านไหนพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะคะใช้ทิพรสอยู่เดินมาพร้อมกับขวดน้ำปลาได้เลยนะเรามีของแจกให้ค่ะถัดกันมานะคะตอนนี้ทิพรสไม่ได้มีแต่น้ำปลาแล้วนะคุณลูกค้าแต่ว่าเรามีนี่ค่ะเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตราทิพรสค่ะซึ่งตัวนี้นะคะกระบวนการผลิตค่ะมาจากธรรมชาติเลยก็คือมาจากอ้อยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะต้องบอกว่าได้ความเปรี้ยวนะคะที่ปลอดภัยอร่อยแล้วก็ลงตัวด้วยนะคะสะอาดปลอดภัยแน่นอนคุณลูกค้าสามารถเอาไปใช้ที่บ้านได้นะประกอบอาหารได้นะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะนะคะที่พิษณุโลกเนี่ยทีมงานของเราก็มากันหลายวันละนะคะหลายๆร้านค้าที่นี่ก็ใช้ตัวน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้อยู่นะคะซื้อไปใช้กันได้นะคะวันนี้เดี๋ยวเรามีแจกให้ด้วยนะคะอีกหนึ่งตัวค่ะเป็นตัวนี้เลยนะคะพี่ๆขาเป็นทิพรสค่ะผงปรุงรสนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะสามารถที่จะทำได้หลายเมนูอาหารค่ะทั้งต้มผัดหมักทอดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ค่ะหอมกลิ่นเครื่องเทศมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเทียมนะคะแล้วก็จะมีพริกไทยด้วยค่ะซึ่งต้องบอกว่าสองตัวนี้เขาเป็นเครื่องเทศที่อยู่คู่กับอาหารไทยมาหลายเมนูแล้วก็ยาวนานมากๆเพราะฉะนั้นนะคะท่านไหนที่ใช้อยู่แล้ววันนี้เดี๋ยวมีมาแจกให้ด้วยและยังไม่พอค่ะเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเมนู มาผัดให้ทุกท่านได้ลองชิมเลยว่า เอ๊ะทิพรสที่ใช้เนี่ยผัดกับเมนูอาหารแล้วมันอร่อยแค่ไหนบ้างนะคะ ตอนนี้ค่ะนะคะสำหรับท่านไหนที่เดินช้อปปิ้งกันอยู่นะคะ ก็แวะมาได้นะคุณผู้ชมค่ะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาแจกของกันก่อนดีกว่าเป็นการวอร์มเครื่องนะคะอ่ะเดี๋ยวมีไหมนะมีค่ะมาค่ะ ใครมีสีส้มมาเลยค่ะมาค่ะ คุณพี่ขามาเอามาเอาก่อนมาเร็วสีส้มเร็วๆเร็วๆแจกฟรีมาเร็วมาน้ำปลาทิพรสค่ะ มาเลยค่ะ เอาไปใส่ท่านไหนยังไม่ได้เชิญเลยนะคะ บ้านนี้ได้หรือยังคะคุณแม่คะเอาไปทำเมนูอาหารที่บ้านได้แจกฟรีค่ะ รับได้เลยคุณพี่ขาเข้ามารับเลยค่ะ ใครยังไม่ได้เชิญเลยค่ะนะคะเหลือสามซองสุดท้ายอ่ะบ้านไหนยังไม่ได้เดินมาเลยจ้านะคะ บ้านไหนยังไม่ได้เชิญเลยค่ะมาโอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเมนูกันแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็คือเมนูผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแจกฟรีนะคะ ให้ชิมกันทั้งตลาดเลยคุณพี่ขานะคะ ของเราก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับนะคะ นี่ค่ะ แม่ครัวนะคะ ตอนนี้ใส่อะไรคะเชฟคะขั้นตอน ใส่ไก่นะคะอ่าใส่ไก่นะคะ ตอนนี้ใส่ไก่ลงไปแล้วกลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ ใครที่อยากจะลองชิมนะคะ เชิญได้เลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ หอมมากนะคะ เดี๋ยวเรามีแจกให้ชิมด้วยนะคะ เชิญได้นะ คุณพี่ขาแวะดูได้นะคะอ่ะถึงขั้นตอนสำคัญแล้วคุณผู้ชมนะคะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วเราจะใส่ผงปรุงรสทิพรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสทิพรสนะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะค่ะนะคะ ใส่น้อยอร่อยน้อยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็หอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หอมมากๆนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราจะแจกฟรีด้วยนะคะ ใครที่อยากจะชิมก็เชิญได้เลยนะคะ นอกจากอร่อยแล้วนะคะ หอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยสุดๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเมนูผัดก็ดีค่ะ เมนูทอดก็ดีค่ะ เมนูต้มหรือว่าจะเป็นเมนูหมักอร่อยหมดเลยนะคะ กินไหมครับ กินไหมครับ เดี๋ยวแจกค่ะนะคะ กินไหมลูกนะคะ ใครจะกินเชิญเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแจกให้ฟรีนะคะ ให้ชิมกันนะคะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เมนูที่รังสรรค์ออกมาของเราเสร็จแล้วค่ะ กับเมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วไก่นะคะ โดยผงปรุงรสตาทิพรสค่ะ อร่อยกลมกล่อมแน่นอน เพราะว่ามีทั้งความหอมของกระเทียม แล้วก็ของพริกไทยด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เรามีเสิร์ฟนะคะ พร้อมกับตัวน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาทิพรสด้วยกินคู่กันบอกเลยค่ะว่าอร่อยกลมกล่อมลงตัวแน่นอนใครอยากจะชิมแวะมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดราชพฤกษ์ค่ะ เอาละค่ะนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ตลาดราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าตลาดนี้ของกินเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ มีหลายร้านมากๆเลยที่สำคัญค่ะ หลายร้านใช้ทิพรสด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ทิพรสของเราค่ะ มาออกบูธกิจกรรมที่ตลาดนี้นะคะ ทั้งมีของมาแจกให้นะคะ ทั้งมีเมนูผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ไก่อร่อยมากเลยนะคะ เมื่อสักครู่ได้แจกให้กับทุกท่านได้ทดลองชิมกันไปแล้วนะคะ ท่านไหนอยากจะชิมตอนนี้เดินไปที่บูธทิพรสได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะพวกเรานะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะคลิปหน้าค่ะ พวกเราทิพรสค่ะ จะไปออกบูธที่ตลาดไหนจังหวัดไหนรอติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทิพรส